ไฮไฮตอนนี้เรามาอยู่กันในมอธรรมศาสตร์กันเองนะครับผมเนื่องจากผมคิดงานไม่ออกก็เลยออกมาเดินเล่น นะครับผมกับกล้องโทรศัพท์แล้วก็ออกมาช้อปปิ้งของด้วยไหนๆก็ เออคิดงานไม่ออกก็ออกมาเดินคิดงานแล้วก็ อ่าชมมอธรรมศาสตร์นะไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวพาไปทัวร์กันว่า มันเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็เดี๋ยวเรารีวิวกันเนาะเออคือไม่ค่อยได้มาฝั่งที่เป็นพวกคณะสังคมนานมากแล้วเหมือนกันเพราะว่า หลังจากปีสี่เราก็ย้ายไปเรียนตรงฝั่งคณะแพทย์ใช่ไหมมันก็จะแบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หมายถึงว่ามันก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสกับใครเท่าไหร่นอกจากแถวโรงพยาบาล เออ ก็เนี่ยไหนๆมาออกมานี่ก็คืออ่าถือโอกาสออกกำลังกายมาซื้ออันนี้เป็นแบบอาหารเอาไว้กินเป็นแบบอาหารแห้งนะเป็นพวก ซีเรียลอะไรเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวพาไปรีวิวกันก็คือมอสวยมากแล้วบรรยากาศในมอเป็นยังไงบ้างนะมันเปลี่ยนไปยังไงจาก เมื่อหกปีที่แล้วนะครับผมก็ ตื่นเต้นนะใกล้จะเรียนจบแล้วแล้วก็ ก็ถือเป็นความทรงจำไม่ได้กลับมามอนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจบไปก็ ก็น่าจะคิดถึงแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ใหม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาแสงก่อน หาแสงก่อน หนึ่งสองสาม
ต่อไปก็คือจะเป็นการเดินทางของไอ้หนุ่มคิ้วบากคนนี้นะครับผม คำเตือนนะครับผมใครที่กลัวหรือว่ารู้สึกว่า อ่าไม่ชอบสีเขียวหรือว่าเห็นใบไม้ต้นไม้เยอะไปแล้วแบบมันจะอ้วกนะครับผมให้รีบปิดคลิปนี้ไปทันทีนะครับผมเพราะว่ามอธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือไม่รู้เป็นดงป่าดงดิบหรือว่า หรือว่ามหาลัยนะครับผมก็คือว่าระหว่างผมเดินทางเนี่ยก็คือว่าเต็มไปด้วยต้นไม้ อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมชอบในเรื่องของธรรมศาสตร์มากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นจอกแหนป่ะ ไม่รู้อะอันนี้ก็ระหว่างเดินก็แบบเจอคนเจอแดดที่สำคัญคือแดดโคตรแรงเลยอันนั้นอะตอนสิบโมง อันนี้ขอถ่ายแล้วนะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับผมเดินในมอไม่ได้มาเดินนานมากแล้ว เพราะปกติเนี่ยก็จะมาเรียนฝั่งโรงพยาบาลใช่ไหมเอออันนี้เราก็เดินผ่านคณะ วิทย์ผ่านห้องเก่าๆที่เราเคยเรียน แล้วก็ผ่านแบบพวกธรรมชาติพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้บรรยากาศแบบ feel feel ร่มรื่นอันนี้แอบมาขี้ครับผมที่ <laughs> ที่ป่วย ก็คือว่าเออกลับมาป่วยก็คิดถึงดีเนาะเดี๋ยวนี้ที่ธรรมศาสตร์เขาก็ต่อเติมใหม่เรื่อยๆเนาะไม่รู้จะเติมไปถึงขนาดไหน ชูสองนิ้วให้กล้องซะหน่อย พักหายใจสักแป๊บนะครับผม ก็เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเนาะเดินไปตามมอเดินไม่ต้องคิดอะไรมาก แบบบางทีเราเดินไปในมอไม่ต้องคิดอะไรเดินไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นโซเชียลอย่างเงี้ยอันนี้สวยมากเอาจริงที่ทิวสนอะคือแบบ oh my god oh my oh my god นิวจีเลยนะครับผมเนี่ยแต่ก่อนตรงเนี้ยตรงนี้มันมันเก่ามากเลยแล้วก็เขามา renovate ใหม่เอออันนี้มันเป็นตึกแบบโคตรเกาหลีเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในแบบ ไอ้อันเนี้ยดีมาก มันเป็นศูนย์เอเชีย ศึกษาเอเชียทุกอย่างแบบโคตรเกาหลีเกาใจ มินิมอลมูจิมูใจมากๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นรูปที่ผมชอบที่สุดนะ คือกล้องแม่งสวยจริงเว้ย ไม่รู้ทำไม อันนี้มันเป็นสวนที่ผมชอบไปวิ่งอะเนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูต่อเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสวนที่ผมชอบไปวิ่งครับผม ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโล ใครมาวิ่งก็เจอได้ผมบ่อยๆ อันนี้แบบ อันนี้คือมองแล้วหยุดหายใจ breathtaking ครับผม เออ อันนี้ระหว่างทาง <laughs> ระหว่างทางเจอกองถ่ายอยู่ ก็ แอบแอบเดินหลบๆเข้ามาเนาะ ก็พาไปดูตรงนี้ก็เป็นโซนที่ผมชอบไปวิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นไอ้หนุ่มคิ้วบากถ่ายคู่กับกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไอ้หนุ่มคิ้วบากก็จะบอกว่าไอ้กล้องนี้มันดีมาก มันถ่ายซ้อนกันได้ด้วย Double Exposure นะครับผม อันนี้ก็เป็นอาคารแบบ clean clean นะครับผม ตอนกลางคืนก็หลอนอยู่อาคารนี้เพราะมันเปิดไฟส้ม กลับมาที่หอแล้วนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นที่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดนัดพบระหว่างไรเดอร์ต่างๆนะฮะ ก็พอถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เป็นฟิล์มแบบนี้ แล้วเราก็ต้องถ่ายแบบ สิบสอง ช็อต เราถึงจะ export ออกมาเนาะ ก็ได้บรรยากาศได้ feel แบบ อืม ถ่ายรูปกล้องฟิล์มดีเนาะ ก็ bye bye ประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมเดินจากตรงนี้มาตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
แล้วก็มันอยู่ในเนี้ยครับ
จ้ะ
ให้ผมอยู่ตรงกลางก็พอครับ
จ้ะ
โอเคครับ
จ้ะ จ้ะได้ค่ะได้ จ้ะ อยู่ตรงกลางละ จ้ะจ้ะ
สวยมาก
จ้า
ขอบคุณครับ
ได้ละ <chuckles> จ้า
ขอบคุณครับ ผมทำแบบชีวิตประจำวัน
จ้ะ
YouTube ขอบคุณครับ
จ้า